อาครับดใู้าวันนี้เรามาที่เวนิสวันนี้คุณป้าแคทซิโลชินีทองดีจะมาเล่นกิจกรรมฮัโหโฮดยังไม่มีผัวยังไม่ตายใช่ไหมอาโอดโอยืนได้ดิถ่ายวิดีโอนะโทดีครับะชื่อนี้ฉันรับรึเปลว่าไงครับคุณป้าแคทเราจะมีชื่อลอการไหม

ป็นไงบ้างครับสบายดีไหมนเฮ้ยสบายดีเปล่าคนรุ่นเลยค่ะอาแขเอาจอแล้วเร็รวุ่งัเวปไหนครับบอกความรู้สึกหน่อยครับบอกความรู้สึกหน่อยเอา็นโอเด รู้สึกว่าจมูกจะหลุดนะค่ะ,ะ,ะเป็นไรร้องไห้อ่ะอ๋อบ้างค่ะ